สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง ปักษ์หลังนับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนู หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม โดยประมาณนะคะ ก็เอาล่ะชาวธนูคะ สำหรับโชคชะตาวาสนาของคุณนะคะ ในช่วงปักหลังนี้ก็ในที่สุดแล้วนะคะ ดาวพฤหัสบดี ดาวประจำตัวของคุณ ก็เริ่มที่จะกลับมาเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อีกครั้งเนาะ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาที่จะถึงนี้แล้วค่ะ และในข้อดีก็นับว่ามีอยู่มากนะคะ พอดาวประจำตัวเดินหน้าได้ นั่นก็หมายความว่าหลังจากที่ชีวิตมันไม่ก้าวหน้า จะต้องอดทนทำในเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาในที่สุดชาวธนูนั้นก็กำลังจะได้ move on จะได้พาตัวเองขยับออกจากจุดที่เคยอยู่ไปได้สักที อย่างไรก็ตามค่ะ ดาวประจำตัวของคุณจะยังโคจรเป็นอริกับดวงชะตานะคะ และอริก็จะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับอุปสรรคและปัญหา นั่นก็แปลว่าชีวิตของคุณก็ยังต้องวุ่นวาย จะยังมีปัญหา มีภาระที่ต้องแบกรับกันอยู่ไม่น้อยแต่พอดาวประจำตัวของเราเดินหน้าได้นั้นก็แปลว่าจากนี้ต่อไป เจ้าชะตาจะมีกำลังกายกำลังใจที่ดี พร้อมลุยพร้อมสู้ และชีวิตที่เคยติดขัดเคว้งคว้างก็จะมีความลื่นไหลได้อีกครั้ง เอาล่ะอย่างน้อยเนาะชาวธนูเราก็กำลังจะได้ก้าวออกจากจุดเดิมที่เคยอยู่ ศัตรูจะแพ้ภัย หรือสิ่งใดที่มันเป็นอุปสรรคขัดขวางคุณก็จะแก้ได้สะสางปัญหาภาระที่มีออกไปได้ทีละส่วนนะคะ และสิ่งที่น่าจะโดดเด่นหนุนดวงชะตาของคุณนะคะ อย่างต่อเนื่องนั้น ก็จะเป็นดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จที่โคจรเป็นมหาอุดอยู่ในราศีมีน ตรงนี้ก็ถือว่ายังเกื้อหนุนนะให้ชาวธนูจะมีโชคดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถสินทรัพย์ต่างๆเอาล่ะบางคนนะคะ ช่วงนี้เพื่อนฝูงสังคมก็มักจะแวะเวียนมาเยี่ยมมาหาคุณถึงบ้านอยู่บ่อยๆก็ได้ และก็ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์นี่แหละค่ะ จะหนุนส่งให้เจ้าชะตานะคะ ระยะนี้จะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทั้งในเรื่องของความสำเร็จนะคะ จะมีความมั่นคงเกิดขึ้น และก็ยังจะโดดเด่นดวงดีในเรื่องของสินทรัพย์หลักทรัพย์ต่างๆ และบรรยากาศภายในครอบครัวช่วงนี้ ก็ถือว่าจะมีความสุขเข้ามามากกว่าความเศร้าด้วยค่ะอย่างไรก็ตามเนาะชาวธนู สำหรับดาวอังคารที่ยังเล็งลัคนาเกิดของคุณ ในข้อดีก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมีความกล้าจะมีความขยันขันแข็ง และหากคุณมุ่งมั่นทำในสิ่งใด ก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ แต่ในข้อเสียนะคะ ดาวอังคารก็จะเป็นดวงดาวที่ทำให้ช่วงนี้ ตัวของเจ้าชะตาจะใจร้อนจะอารมณ์ร้อนจะหงุดหงิดอารมณ์เสียได้ง่ายกว่าปกตินะคะ ดวงการงาน ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานจะยังโคจรอยู่ในราศีกุมไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ก็ส่งผลให้เนาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ตัวของชาวธนูนั้นก็ยังหนีไม่พ้นนะคะ ที่ภาระการงานของคุณจะต้องไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์นะคะ กับเพื่อนสังคมการเดินทางนะคะ บางคนก็จะต้องได้เดินทางเพราะการทำงาน คนที่ทำงานประจำทำงานออฟฟิศก็เป็นจังหวะเวลาที่จะต้องไปพบปะพบเจอกับคนนั้นคนนี้ อาจจะต้องเป็นเรื่องของการประสานงานการนำเสนอผลงาน งานประชุมสัมมนาต่างๆก็ได้และก็ถือว่าระยะนี้เนาะคนทำงานประจำทั้งหลายก็จะต้องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาที่จะมีเข้ามาให้คุณจัดการค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วคุณก็จะต้องทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบกันด้วย ส่วนในท่านที่ค้าขายทำธุรกิจ แม่หมอมองว่ายังเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณนะคะ เพราะแปลว่าคุณจะมีลูกค้าเข้าหาคุณเยอะกว่าปกติ ส่งผลให้ยอดการค้าการขายของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ธุรกิจการค้าก็มีเกณฑ์จะพบกับความรุ่งเรืองสมหวังจะค้าขายดีมีกำไร ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ รับราชการ เมื่อดาวเจ้าเรือนสุภะดาวแห่งความสำเร็จโคจรเข้าร่วมกับดาวพุธและดาวเสาร์นั้น ถือว่าจะส่งผลดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ ส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีการขยับขยายเลื่อนขั้น จะได้ใหญ่โตกว่าเดิมนะคะ ดวงการเงิน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะตัวแทนของโชคลาภความสำเร็จจะโคจรเป็นมหาอุดค่ะ จึงถือว่าเป็นเกณฑ์ที่สูงส่งอย่างมาก ดังนั้นถ้าหากดวงการเงินดวงโชคลาภของชาวธนูไม่ดีไม่โดดเด่นตอนนี้แล้ว ก็ไม่รู้จะไปโดดเด่นดวงดีในช่วงไหน เอาล่ะถือว่านะคะ กุมภามีนาเมษาจะมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการทำงานการสร้างรายได้ คนค้าขายก็จะเป็นจังหวะที่ค้าขายดี จะมีออเดอร์เข้ามาเยอะมากเป็นพิเศษ คือต้องบอกนะคะว่าช่วงนี้งานจะเข้างานจะเยอะนะ ชาวธนูอาจจะวุ่นวายบ้าง แต่ว่ารายได้ผลตอบแทนจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่วนคนทำงานประจำนะคะ ก็มีโอกาสจะได้เงินเสริมเงินพิเศษเติมเข้ามา อ่า เช่นอาจจะได้เงินปันผลจากการลงทุนต่างๆก็ได้เอาล่ะช่วงนี้เนาะยาวๆไปจนถึงพฤษภาคมนั้น ชาวธนูก็ยังมีเกณฑ์จะมีลาภผลก้อนใหญ่นะคะ จะมีโชคดีๆเข้ามา บางคนก็จะได้มรดกได้ที่ดินทรัพย์สินอสังหา และหลายคนนั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ อ่า ได้รับในเรื่องของลาภลอยการถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็แน่นอนนะคะว่าช่วงนี้เลขบ้านเลขทะเบียนรถจะเป็นเลขนำโชคของคุณนะคะ ในช่วง สองถึงสาม เดือนจากนี้ไปนะคะ ดวงความรักสำหรับดาวความรักของชาวธนูนั้นก็ยังโคจรอยู่ในภพสหัชชะค่ะ แปลว่าคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนถูกใจจากการเดินทางจากงานสังคมนะคะ บางครั้งบางทีเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดก็จะพามาแนะนำให้รู้จัก เอาล่ะบางคนก็จะไปชอบเพื่อนแอบชอบคนใกล้ตัวก็ได้เช่นกัน ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนั้นมันก็แปลได้สองอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือนะคะ แฟนของคุณจะติดเพื่อนติดสังคมจนไม่ค่อยจะใส่ใจคุณสักเท่าไหร่ แต่ในอีกความหมายก็จะกลายเป็นว่าความรักความสัมพันธ์ ช่วงนี้ก็จะอยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนซะมากกว่านะคะ จะได้ปรึกษาพูดคุยไปนั่นมานี่ด้วยกัน แต่มันก็จะไม่ได้หวานไม่ได้โรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ ดวงสุขภาพหลักๆเนาะชาวธนูช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการที่คุณอาจจะถูกหมั่นไส้ถูกนินทาว่าร้าย หรือถูกดิสเครดิตทำลายชื่อเสียงอะไรแบบนี้นะคะ และศัตรูส่วนใหญ่ที่ไม่ชอบคุณนั้น ก็จะเป็นคนที่คุณรู้จักเป็นคนอยู่ใกล้ตัวนี่ล่ะค่ะ เอาล่ะสำหรับในบางคนนะคะ บางครั้งบางทีมันจะมีสถานการณ์ของความวุ่นวายเนาะเกิดขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัวเช่นญาติพี่น้องจะป่วยไข้ไม่สบาย บางคนก็จะทะเลาะขัดแย้งกับเครือญาติก็ได้ บางครั้งบางทีเป็นไปได้นะคะ ว่าอาจจะมีคนแปลกๆนะคะ คนไม่มีสติเข้ามาอยู่ในบริเวณแถวๆบ้านนะคะ แล้วก็อาจจะก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้เช่นกันนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานกันด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นนะคะ จะช่วยสนับสนุนช่องของเราด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอนะคะ ใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม ห้าหกสาม Channel ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ